สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน แม่หอยร้อยชุดแล้วนะครับ นี่เรามาดูกันว่า
ไอติมมันแล้วได้กินไม่เก่งวันเนี้ย
ไอติมอีกแยะกิน
แม่กินบ่ได้ดิ
ทำไมอะ
เอาไข่เนาะ
ไอติมหน่อยครับ
เส้นเลือกเบิด ไอติมอร่อยพ่อกินบ่ กินนมปัง
ขนมปังเห็นไหม
แม่กินไม่ได้หรอก
แล้วทำอะไรลวกอะไรอีกอะ
เอาเขามาสั่งก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ
สั่งก๋วยเตี๋ยว
อะไรนะแม่
งานแม่เยอะเนาะ
งานแม่เยอะเหรอ
งานเยอะ ออมชอบเส้นนิ่มๆ
สองถ้วยเหรอคุณแม่
ถ้วยเดียวแต่ว่ามันลวกอันนั้น มันหล่นลงนี่เมิด ของหลานหลานไม่ได้กิน
อืม
งานหนักจ้ะ
พิกัดร้านแม่หอยนะครับและหลายคนที่เพิ่งติดตามใหม่นะครับบ้านโนนสะอาดตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิปักหมุดมาได้เลยนะครับปักหมุดก็คือเปิด Google Map นะครับ ร้านแม่หอยร้อยชุดขึ้นเลย เมนูที่นี่ก็จะมี ส้มตำอาหารตามสั่งนะครับก๋วยเตี๋ยว สุกี้ขนมจีน แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการรออาหาร
4 ชั่วโมงนะคะ
4 ชั่วโมง
FC ทางสกลเขาบอกว่า สิส่งโคกมาให้แม่
ส่งอย่างนะ
โคกค่ะ
อ๋อส่งครกตำมาเหรอแม่
ใช่
เออ
เข้าที่อยู่ไปแล้วเขาบอกว่าแม่ต่ำเนี่ยเปียงโคก เขาเลยจะส่งโคกมาให้นะคะ
อืม
ส่งอะไรมาแม่ก็เอาหมดนั่นแหละไม่ชอบ ออมแล้วออม
ไปดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะคะวันนี้เนี่ยมันเขาชอบเส้นเละๆร้านมันชอบเส้นเละ
นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะทุกคน มาแล้วขนมปัง
พ่ อไปเอาน้ำร้อนเนี่ย
แม่จ่ายตังค์ให้หน่อย ให้แม่จ่ายให้ก่อน
เป็นกี่บาทนะพ่อ30 บาทนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ไอติมนะครับ
ข่อยกินบ่ได้ข่อยไข่พ่อใหญ่
รถไอติมวิ่งผ่าน
เสียงมืดบ่เลยเนี่ย
เขาไข่ยัง
จ้าแม่นอีหลีล่ะเจ้าก็มาเรื่อยๆโลดข่อยมัก
มาเรียนอะไรข่อยมัก
อันนี้เสร็จออมเร็วๆออม ทำงานต่อนะคะ
ทำอะไรคุณแม่วันนี้
อันนี้ทำข้าวกล่องนะคะของคุณอะไรนะเก่ง
คุณปองอยู่ต่างประเทศ
คุณปองอยู่
เยอรมัน
เยอรมันนะคะ วันนี้แม่ทำข้าวกล่องนะคะ50กล่องนะคะ
จริงๆอ่ะคุณปองอยากให้ทำผัดซีอิ๊ว
ฮัลโหล
แต่ว่าเราก็บอกว่าเอาที่คุณแม่สะดวก
โอ้มันไม่ไหวหรอกลูกมันผัดซีอิ๊วนะ มันต้องได้เฮ็ด แบบว่า มันไม่สะดวกกับแม่น่ะ
อืม
แต่ว่าข้าวกล่องมันก็เลิศนะนั่นแหละละอันไอเส้นเล็กเธอเบิดเลยเฮ็ดบุญเส้นให้
50กล่องนะครับ
50กล่องนะคะ
กะเพราไก่ใช่ไหมคุณแม่
ใช่กะเพราไก่
นี่นะครับ
ดูหน้าตากะเพราไหมล่ะ
เป็นเรื่องตากะเพรากันหน่อย
ว่าบ่ได้เสียเลือดกายครึ่งเดียว
<laughs> ใจเลย
บ่ได้ตามสั่งนะ
ดูกะเพราอันนี้แม่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะคะมิแต่จะกรอกถุงนะคะ
นี่ กระทะใหญ่มาก
โอ้ยมันเป็นจังไรอ่ะ
ก็จะแจก ชาวบ้านนะแม่เนาะ
ใช่ ข้าวอีก2หม้อก็กำลังหุงอยู่นะคะอันนี้
นี่นะครับ
แม่เอาข้าวเพราะว่ามันกองใหญ่แม่จะเอากับข้าวใส่ในนี่เลย
อืม
ใส่ข้างๆเลยนะคะมันจะสวยจะเลิศเนี่ยก็ทำแบบนี้จะเอากับข้าวใส่ถุงแล้วก็
อืม อ
ลงตรงนี้เลื
มครับผม
ย มันสวยกล่องสวยกล่องใหญ่นะคะ
จะ
ทำสวย
ได้บุญเหมือนกัน อันนี้แม่ตักใส่ถุงนะครับนี่ แบบนี้
เป็นกับข้าว
กะเพราไก่เหรอแม่
ใช่
ของคุณปองจากเยอรมัน50กล่องนะครับ
กำลังทำ กรอกกับข้าวใส่ถุงนะคะ ปรุงได้แล้วพ่ออันนั้นแล้วก็หนึ่งไห่ไหมแน่ อยู่ ในหม้อกับมีหนึ่งอีกหวดหนึ่ง พ่อหุงข้าวมันหุงแน่นเกินไป
หุงแน่น
ต้องได้นึ่งใหม่ นึ่งไปอีกหวดแล้วนะอันนี้ตักไปหม้อนึงแล้วก็นึ่งอีกมันจะเป็น2หวด
เป็น50กล่องพอดีเนาะ
ใช่
เอาไว้ขายอีกไงให้ลูกค้าอีก เข้าร้านหน้าร้าน
เทลงหม้อเข่าพี่เลยพี่อ่ะ แล้วก็นึ่งใหม่อีก
อากาศร้อนมากครับ
เออนั่น นึ่งใหม่เลย ให้ละมันสวยนะแบบที่นี่ ผุดีเวลาห่อนนั่นแล้วเขาเป็นหนึ่งมันผุดีมันสวย ข้าวมันจะสวยมาก
ได้นับไหมน่ะ
ยังไม่นับ มันยังไม่ทันได้ถึงหรอก เกาะไปเรื่อยๆก่อน นับที่หลัง คิดว่ามันขืนพี่ยังนับ นี่มันยังไม่พอหรอก แม่กำลังทำให้คุณปอใช่ไหม คุณปอจากเยอรมันติ
ใช่ครับ
จากเยอรมันนะคะแม่กำลังทำอยู่นะคะทำบุญย้อนหลังบุญงานวันเกิดย้อนหลังนะคะเพราะว่า ช่วงนั้นนะเฮาอยากเป็นบ่เก่ง
ใช่แล้วก็
โอ้เราถ่าย MV แล้ววันที่24ใช่ไหม
ใช่ถ่าย MV แล้วก็ สมมติว่าแม่จะทำอย่างเงี้ยบางทีเก่งก็ไม่ได้มาถ่ายก็จะไม่ได้นี่อีกไงก็ต้องรอเราว่างก่อนเนาะทั้งสองคนก็จะเก่งก็จะ
อ๋อ วันที่ 24ก็พอดีเราถ่าย MV วันนั้นเรา งานหนักมากช่วงนั้นน่ะ แม่จะว่าไข่เนาะ
ก็เลยแบบ <laughs> ย้อนหลังให้ครับ ได้บุญเหมือนกันครับผม
โอ้โคลาออกมาอย่างลูก โคลาออกมาอย่าง
โคละคาโล
เออน่ะ
กะเพราไก่นะครับ
อร่อยมากนะคะ
ไม่ได้ชิมเลย
ก็มาซิมเบิ่ง
แซ่บ แซ่บอีหลีบะเนาะ
แซ่บ
นั่นเด็กเขาก็มีเสียงดนตรีอยู่ด้วยเหรอ
เออจะมีอยู่ มาเอาเด้อบัดนี้คุณยายมาเอานะคะ
มาเลยครับ
มาเอาทุกคนแหละมาทุกคนเลยนะคะ
มาเลยครับ เดินมาเลยครับ
มาเอาทุกคนนะคะอันนี้ของคุณปองนะคะ ของยายนี่ ของยายหมายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาหมดทุกคนนะคะ
ของ ของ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 ยายหมายกี่กล่อง
ฮะ
สอง
ของยายหมายสองกอง
<laughs> สองกล่อง
จ้า
อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
มาเด้อค่ะเด้อค่ะอวยพรให้คุณปองดู
โอ้โอ้โอ้
คุณปองจากเยอรมันนะคะคุณปองจากเยอรมันงานวันเกิดของคุณปองนะคะ
จ้า เออลำลำรวยๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำร่ำรวยรวยจ้า
เพิ่นรวยแล้วเพิ่นไปได้ผัวฝรั่ง
สาธุ ได้ครับได้ครับ
รวยอยู่แล้วเนาะ
คุณยายผาคุณยายผานะคะอยู่นอกบ้านจ้า
ผู้นี้จะให้รวยๆ
คุณยายผาอวยพรให้ จ้า
แนวกับเขามาให้คุณยาย
<laughs>
ก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงแข็งแรงเด้
จ้า
อนอน
สาธุ
อวยพรอวยพรอะไรดีหมดนะคะ
เจ้าล้านออกจากบ้านได้แต่เงิน
ผู้น่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเก่ง
อืม
สวยๆงามๆรวยแล้วก็รวยอีกเด้อ
ๆผู้เฒ่า คุณยายพันธุ์
ครับ
อันนี้ของคุณยายพันธุ์เอาครบคนเลยทั้งหลานนะเนี่ยเอาไปให้หลานนะ
โอ้ครับ
จ้า
ครับสาธุสาธ
จ้าอันนีุ้ของคุณปองจากเยอรมันนะคะของยายหนอม ของยายหนอม 1 2 3 4อัน
ของยายคุณสองกล่อง
ให้หลานเหมือนกัน
ของยายคุณสองกล่อง
เออ
ให้หลานเหมือนกันนะคะขอให้คุณปอง
จ้า นะคะ
นะคะคุณปองจากเยอรมัน
ของยายคุณสองกล่องค่ะ
ยายคูณสองกอง
คุณปองจากเยอรมันนะคะ
แล้วมาบ่
เอาของแม่ยายไม้กัน ของแม่ยายไม้กัน
ก็ได้ย้ายกันบ่คู่กัน
ครูอยู่ดอก กับพ่อยี่กับสามกับพ่อยี่
ย่านเพิ่นบ่คู่กัน
ใหญ่ดี ครูอันนี้มีอันนี้หลานจ้
สุขภาพแข็งแรง
คร
าของคุณปองัจากเยอรมันนะคะ
บ
คุณปองจากเยอรมันนะคะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
จ้า คุณปองจากเยอรมันนะคะอันนี้ของยายวานกี่คน3คนต่อ 3คนของ คุณปองจากเยอรมันนะคะ
ให้ร่ำร่ำรวยๆด้วย
คร
จ้
ค่ะ
ับสาธุ
า
เออ
ยายคุ้นเดยายคุ้นนั่นได้แจกกล้องน่ะ
นี่ครับ
เอากับข้าวไปอีกสิเอากับข้าวไปอีกเอากับข้าวไปอีก
ส่วนหนึ่งก็แจกไปแล้วก็มีนะครับส่วนหนึ่งแจกไปแล้วก็มี
จ้า เดี๋ยวก็จะมีคนมาเอาอีกเด็กเด็ก่คุ้มพุ่นค่ะเด็กคุ้มพุ่นอันนี้คุ้มยุติดบ้านนะคะ
ใช เด็กๆอื มสาธุสาธ
สาธุนะคะคุณปองนะคะขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนแม่หอยนะคะที่อุดหนุนแม่หอยก็ได้บุญสอง
ุ
ได้บุญสองต่อนะคะเนาะกับ แม่หอย
โอเค
<laughs> อันนี้คือเราออมเอ็มบ้านนี่เพราะเอาไปให้หลานด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็อีกนะคะเดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาอีกค่ะ
ครับสาธุสาธ
สาธุขอบุคุณคุณปองมากนะคะ
โอเค